พาคุณผู้ชมมาเดินชมงาน Thailand International Motor Expo สองพันยี่สิบสาม หรืองานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ สี่สิบ ค่ะ ไฮไลท์สำคัญของงานในวันนี้ยังคงเป็นการโชว์ยนตรกรรมของรถประเภท อี วี และต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าในครั้งนี้มีผู้เล่นหน้าใหม่ที่เข้ามาทำการตลาดในไทยครั้งแรกด้วย อาจจะเป็นแบรนด์ที่คุณผู้ชมกำลังรอคอยอยู่หรือเปล่า รถยนต์ที่นำมาโชว์ในวันนี้จะมีไฮไลท์สำคัญอะไรบ้าง ติดตามชมกันได้เลยค่ะ
ครับผมวัลลภเฉลิมวงศาเวชครับ กรรมการผู้จัดการ Hyundai Mobility Thailand ครับ ไฮไลท์เนี่ยเราเปิดตัวรถ สาม รุ่นนะครับ
ค่ะ
มี Hyundai Santa Fe ที่เป็น Premium เอส ยู วี ขนาดใหญ่นะครับ นั่งได้ เจ็ด ที่นั่งนะครับ ตัวรถนี่ยาวถึง สี่จุดแปด เมตรนะครับ ราคา หนึ่งล้านแปดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท รุ่นที่ สอง เป็นรุ่นที่เรียกว่าลูกค้าทุกคนเนี่ยถามกันมาตลอดคือ Ioniq ไฟว์ Ioniq ไฟว์ เนี่ยเราเปิดเป็นแบรนด์เลยนะครับว่าแบรนด์ Ioniq นะครับ เราไม่ได้เรียกมันว่า Hyundai Ioniq เลยเรียกว่า Ioniq ไฟว์ เลยนะครับ คันนี้เนี่ยเราก็เปิดราคามาน่าเร้าใจด้วยนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเรายังมีพวก concept car มาโชว์ด้วยในงานนะครับ เราก็จะมี Vision เอ็น เจ็ดสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นรถที่ออกแบบมาจาก Hyundai Pony Coupe เมื่อก่อนนะครับ ที่ย้อนกลับไปในปี เจ็ดสี่ นะนะครับ แล้วเราก็เอามาทำเพื่อเป็น concept car สามารถจริงๆเราเราเรามีผลิตรถขึ้นมาคันหนึ่งนะครับ เป็นรถ fuel cell ด้วยนะครับ ไม่ใช่แบตเตอรี่ไฮบริดละ ไม่ใช่แบตเตอรี่ อี วี ละนะครับ เป็น fuel cell เติมไฮโดรเจนเข้าไป สามารถที่จะวิ่งนะครับด้วยใช้พลังงานไฟฟ้าได้นะครับ แล้วเรายังมีรถที่เป็น World Rally Champion นะครับ ฮุนไดเองลงไปแข่งนะครับในในรายการ ดับเบิลยู อาร์ ซี ได้แชมป์โลกมา สอง ปีซ้อน สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราก็นำมาโชว์ด้วย แน่นอนว่าเราจะมีรถที่เข้ามานำเสนออีกมากมายหลากหลายรุ่น ไม่ว่าจะเป็น Ioniq ที่จะมีรุ่นอื่นเข้ามาด้วยในอนาคตนะครับ รวมถึง N รถ Performance ของเราก็จะมีรุ่นอื่นเข้ามาด้วยนะครับ แล้วรถของแบรนด์ฮุนไดเองทั้งหมดเนี่ยก็จะมีรถรุ่นอื่นเข้ามาอีก เพราะฉะนั้นเราให้ความมั่นใจกับผู้บริโภคได้เลยว่า Hyundai Mobility Thailand อยู่เมืองไทยยาวๆ นานๆ แน่นอนครับ
ค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะคะควีนอยู่กันที่บูธของ เอ็ม จี จับจองพื้นที่ภายในงานเนี่ยกว้างมากๆเลยนะคะ กับตัวนี้เลย เอ็ม จี Cyberster นะคะ สวยมากๆ คุณผู้ชมเป็น sport roadster พลังงานไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมดู นี่คือดีไซน์สวยมากๆ คันสีแดงด้วยคุณผู้ชม ด้วยเทคโนโลยีขนาดนี้คุณผู้ชมราคาอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่งสี่ ล้านเท่านั้นค่ะ
สวัสดีครับ ผมหันษาแซ่ซึ้ง Senior Regional Sales Manager จาก AION Thailand ครับเอ่อสำหรับวันนี้ไฮไลท์แน่นอนคือ AION Y Plus สี่เก้าศูนย์ รุ่นพรีเมียมที่มาพร้อมกับฟังก์ชัน ยี่สิบสี่ ฟังก์ชันที่อัปเกรดขึ้นมา แล้วนอกจากนั้นแล้วยังเราเอาแบรนด์ที่เป็นรุ่นระดับพลังงานไฟฟ้า High-End มาให้พี่น้องชาวไทยได้สัมผัส
ค่ะ
ตั้งแต่ Hyper
ค่ะ
จี ที Hyper เอช ที และ Hyper เอส เอส อาร์ ซึ่งเป็นนวัตกรรมสุดล้ำหรือว่าเป็นซูเปอร์คาร์แห่งยานไฟฟ้าในอนาคต
มาดูกันอีกหนึ่งรุ่นค่ะ ที่ทำการตลาดในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วในตัว Neta V นั่นเองนี่เป็นไง สวยไหมคะ เป็นแบบ city car นะคุณผู้ชมเหมาะสำหรับหนุ่มสาวคนใดที่ชอบขับขี่ในเมืองนะ เป็นอะไรที่แบบดูง่ายขับง่ายอะ่ะ เหมาะสำหรับไปต่างจังหวัดในการชาร์จหนึ่งครั้งนะคะ อยู่ที่ แปด ชั่วโมง แล้วสามารถวิ่งได้ไกลถึง สามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตรเลย ไกลมากนะ เยี่ยมมากจริงๆ
ผมเองนะครับนครวิมลจิตสารครับผู้จัดการทั่วไปส่วนการสื่อสารการตลาดนะครับของบริษัทไทยฮอนด้านะครับเราเองในฐานะที่เป็นผู้นำรถจักรยานยนต์ Honda ในประเทศไทยนะครับก็มี product หลากหลายเลยครับที่มาเสนอให้กับ user ณปัจจุบันนี้ครับไฮไลท์นะครับก็จะเป็นทั้งตัว หกร้อยห้าสิบ นะครับเรามีทั้งตัว e-Clutch และตัวตัว Standard e-Clutch เนี่ยก็จะทำให้การขับขี่เนี่ยสนุกมากยิ่งขึ้น แล้วก็ง่ายด้วยเหมือนตัวสกูตเตอร์เลยครับไม่ต้องบีบคลัตช์นะครับแล้วก็อีกซีรีส์หนึ่งตัว ห้าร้อย ซีรีส์ซึ่งก็เป็นตัวที่ขายดีที่สุดในประเทศไทยนะครับก็เราเองมีทั้งสาม type ด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็น R Series สำหรับคนที่ชอบสปอร์ตนะครับหรือว่าเป็นตัว เอ็น เอ็กซ์ ที่คนชอบสายลุย แล้วก็ Hornet นะครับคนสำหรับขี่ในเมือง เพราะฉะนั้นเนี่ยในวันนี้เนี่ยเรามีความวาไรตี้ของแฟชั่น Big Bike เนี่ยให้กับ user เนี่ยค่อนข้างครบในงานเนี่ยมีโปรโมชั่นที่น่าสนใจเยอะเลย รวมถึงเทคโนโลยี e-Clutch ซึ่งเป็นครั้งแรกของโลกที่เราขายในเมืองไทยนะครับแล้วก็เรือ Johnny Boat นะครับที่เราเพิ่งเอามาวางขายวันแรกก็ได้รับการจองอย่างท่วมท้น ก็อยากให้มาสัมผัสแล้วก็รีบมาจับมาจองครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพลาดโอกาสนะครับฝากไว้ด้วยครับขอบคุณครับ
ครับผมผมยอดชายซื่อวัฒนากุลครับผู้อำนวยการใหญ่สำนักสื่อสารการตลาด Mitsubishi Motors ประเทศไทยครับครับผมก็บนเวทีเลยครับ วันนี้ก็เรียกว่า All New Triton นะครับเรา launch เรียกว่าเป็น Full Line Up นะครับก็มาในทุก cab type เลยครับ ทั้งตัว Single Cab ที่เป็นหัวเดี่ยวนะครับตัวตอนครึ่งที่เป็น Mega Cab นะครับแล้วก็ตัว Double Cab สี่ ประตูนะครับอ๋อที่สำคัญครับตัว All New Triton เนี่ยตัวนี้เป็น All New เลยครับผมก็คือใหม่ตั้งแต่หัวจรดท้ายภายนอกภายในเปลี่ยนใหม่หมดนะครับไฮไลท์ก็คือเครื่องยนต์เนี่ยเราก็ใช้เครื่องยนต์บล็อกใหม่เลยนะครับรหัส สี่ เอ็น หนึ่งหก แล้วก็ตัวท็อปครับตัวนี้ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ Hyper Power เอ็กซ์ ทู นะครับอันนี้ก็เป็นระบบเอ่อเทอร์โบแบบว่าเป็น two stage turbo และนอกจากนั้นครับทุกรุ่นเนี่ยเราเปลี่ยนเฟรมเปลี่ยนแชสซีด้วยนะครับให้มีขนาดทั้งกว้างขึ้นนะครับยาวขึ้นนะครับแล้วก็รับน้ำหนักบรรทุกได้มากขึ้นนะครับแข็งแรงทนทานนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยน้ำหนักเขาเบาลงนะครับเพราะทำจากเหล็กที่ทนแรงดึงสูงนะครับอันนี้ก็จะทำให้ภาคขนส่งเนี่ยก็สามารถบรรทุกได้จุใจมากยิ่งขึ้นทำรอบได้มากขึ้น ได้ตังค์มากขึ้นนั่นเอง
เป็นอีกหนึ่งรุ่นค่ะคุณผู้ชมที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการไปแล้ว นี่คือฉางอานตัวนี้นะ สวยมากๆเลยเป็นตัวสีส้มคุณผู้ชม Deepal เอส ศูนย์ เจ็ด เป็นตัว เอส ยู วี นะคะสำหรับครอบครัว ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น เท่านั้นเองคุณผู้ชมถูกมากเลยนะ เป็นไงบ้างอะมาดูข้างในออกแบบได้สวยมากนะฉางอันรุ่นนี้คุณผู้ชมเป็น เอส ยู วี อย่างที่บอก นี่คือจอนะคะ ขนาดใหญ่มากๆ ขนาด สิบห้าจุดหก มีการปรับทิศทางนะคะ อัตโนมัติด้วย เป็นไงเมื่อกี้ที่เบาะเลื่อนเองนะ เป็นการแบบเบาะนี่แบบสบายมากนะคุณผู้ชมดูดิ ตรงนี้ดูนะ นี่ที่ใส่ของกว้างมาก ตัวนี้นะคะต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบ นาทีนะคะ สามารถวิ่งได้ไกลถึง สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเลยค่ะ ที่บอกเลยว่าสวยมากจริงๆนะคะ ของแบรนด์ฉางอานที่มาเปิดตัวในวันนี้ก็คือเป็นตัว Deepal แอล ศูนย์ เจ็ด เป็นตัวซีดานนะคะ สวยมาก ตัวนี้เปิดตัวราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสองหมื่น เท่านั้นเอง เป็นไงถูกไหม มาดูด้านหลังกันบ้างนะคะ ตัวนี้ต้องบอกเลยว่าในการชาร์จหนึ่งครั้งนะคุณผู้ชม คือชาร์จประมาณ สามสิบ นาที แล้ววิ่งได้ไกลมากๆนะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตร คือไกลมากอยู่นะ แล้วทางด้านหลังนี้สำหรับเดินทางไกลๆ อ่ะ คนของเยอะแบบเรานะ บอกเลยว่าสุดแขนมากจริงๆ มันกว้างมากๆเลยนะ ที่คือใส่เข้าไปได้ทั้งตัว มาแล้วค่ะคุณผู้ชมกับตัว แอล ศูนย์ เจ็ด ของแบรนด์ฉางอันนะ ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ข้างในสวยและสบายมาก ตัวหน้าจอใหญ่มากๆ แล้วพอมานั่งปุ๊บใช่ไหม นี่ทิศทางของจอหันรับเข้าหาคนขับเรียบร้อยเลย และถ้าเกิดว่ามีคนมานั่งข้างๆ สามารถที่จะปรับโหมดให้เขาหันไปอ่ะคนข้างๆได้ด้วยเช่นกัน มาลองปิดประตูกันดีกว่า ปิดประตูแล้วยังไงต่อ นี่เบาะก็จะปรับเองค่ะ โอเคเรียบร้อยคุณผู้ชมสามารถที่จะมาดูกันได้นะคะ อย่างที่บอกว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวไฮไลท์พิเศษจริงๆ ของตัวฉางอานนะคะ ฝากไว้ด้วยกับ แอล ศูนย์ เจ็ด ค่ะ เป็นไงบ้างคะคุณผู้ชมกับยนตรกรรมที่ควีนได้นำเสนอคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่นี้ หลายๆท่านคงอยากจะเจอของจริงกันแล้วใช่ไหมคะ มาเจอกันได้ที่งาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ในครั้งนี้เลย และต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะว่าใครที่มาจองรถในงานนะ แต่ละบูธแต่ละค่ายเนี่ยเขามีแคมเปญเด็ดๆ โอ้โห งัดมาสู้กันอย่างดุเดือดเลยทีเดียวค่ะ สามารถมาเจอกันได้สถานที่แห่งนี้เลยนะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด Impact เมืองทองธานี อาคาร Challenger ฮ หนึ่งถึงสาม ค่ะ และนี่คือสิ่งที่น่าสนใจที่ Marketeer มอบให้กับคุณผู้ชมในวันนี้ ในครั้งหน้าเราจะพาทุกคนไปพูดคุยกับใคร หรือสร้างแรงบันดาลใจกันที่ใดอีก อย่าลืมติดตามพวกเรา Marketeer ที วี ค่ะ